ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับวิดีโอซ่อมบำรุงในตอน ต่อไปนี้นะครับผมจะพูดถึงนะครับผมในส่วนของ มอเตอร์นะครับผมหรือส่วนของก้านปัดน้ำฝนหมุนฝืดนะครับผมคือจะทำการซ่อมนะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยได้ซ่อมบำรุงมันเลยนะครับในการหยอดน้ำมันตัวจุดหมุนตัวก้านชักของมันนะครับ มาเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับไม่เคยได้ซ่อมบำรุงในส่วนนี้เลย นะครับผมในส่วนของมอเตอร์ ที่ใช้ปัดน้ำฝนนั้นถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม มันจะมีปัญหาว่า ตัวเนี้ยเวลา เปิดนะครับผมจะไม่มีแรงนะครับผมแต่ถ้า ใช้มือหมุนช่วยมันจะเดินได้แล้วก็ทีนี้ก็จะเดินได้ตลอดนะครับผม เดี๋ยวจะลองให้ดูคร่าวๆนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะค้างนะครับลักษณะนี้นะ ผมจะใช้ น้ำราดช่วยนะครับ เดี๋ยวต้องเปิดนี่ก่อน จะไม่มีแรงเลยนะครับจะเห็นว่าไม่มีแรงเลย คือตอนนี้คือเปิดค้างไว้อยู่นะครับ ค้างอยู่แล้วนะครับ อาจจะเห็นนะครับก็คือ ต้องใช้น้ำราดช่วยนะครับ แต่ตัว ใบปัดที่เป็นเนื้อพลาสติกนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วครับผมใช้ของ ผมใช้ของเหลือมาจากรถเก๋งฮอนด้าผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็เลยว่า จะรื้อนะครับผมแล้วก็ทำการ หยอดน้ำมันนะครับผม ในส่วนของ ตัว ลูกหมาก ตัวคันชักของต่างๆของมันนะครับ มันเป็นปัญหานะครับเพราะเวลาขับรถไปแล้วเวลาฝนตกนะครับผม กดแล้วมันไม่ค่อยไปนะครับ ต้องรอให้มันเปียกมากๆหรือว่าต้องช่วยมันนะครับ คือ พูดง่ายๆคือ แรงของตัว มอเตอร์หรือว่าการปั่นขึ้นปั่นลงของมันมันต้องใช้แรงเยอะนิดนึงนะครับผมคิดว่า น่าจะเป็นจากส่วนของการไม่ได้ทำการซ่อมบำรุงในส่วนของจุดหมุนนั่นแหละครับเดี๋ยวจะทำการรื้อแล้วก็มาดูกันนะครับ ว่าเราจะอัดจระบีหรือหยอดน้ำมันตรง ตัวก้านชักมันจุดใดได้บ้างนะครับผมครับถ้าพูดในถึงของส่วนของตัวยางปัดน้ำฝนนี่ก็จึงก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเปลี่ยนแล้วก็ยังมีปัญหาว่าไม่มีแรงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเจอปัญหานี้แหละก็เลย จะ ตีประเด็นไปในส่วนของจุดหมุนของตัว ก้านชักของมันนะครับ หรือ step แรกออกก่อนนะครับผมก็คือ ตัวก้านปัดน้ำฝนทั้ง2จุดนะครับรื้อออกแล้วนะครับ แล้วก็ตัว <coughs> ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะผมเรียกมันว่ากาดแล้วกัน ตัวที่ปิด ในส่วนของ ใต้กระจกตรงนี้นะมันจะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับ เนี่ยครับน็อตประมาณ 3-4 ตัวนะครับปลดถอดออกมาก่อน ก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ เป็นเกลียวปล่อยนะครับเมื่อกี้4ตัว หัวแฉกนะครับ ถอดออกมาก่อน ก็จะเห็นจุดนี้นะครับผม หัวน็อตน่าจะเป็นเบอร์10มั้งมีอยู่3จุดแล้วก็ตรงกลางเหมือนกัน นะครับแล้วก็ ส่งไปยังก้านวัด ไม่ใช่ ส่ง ลิงก์มายัง มอเตอร์ปัดน้ำฝนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะพิจารณาดูนะครับว่าจะถอดยังไงนะครับ ไปยังจุดนู้นนะครับ เดี๋ยวจะต้องลองรื้อดูก่อนนะครับว่าจะออกยังไง เบื้องต้นก็ต้องเปิด ตัวตะแกรงกันเศษนี่ออกก่อน เพื่อที่จะพิจารณาดูว่าเราจะถอดมันยังไงได้บ้างนะครับ ครับอันนี้หลังจากที่ถอดออกมาแล้วนะครับผม เราปลด จุดนี้นะครับที่มีมอเตอร์ปัดน้ำฝนปลดออกก่อนนะครับปลดออกก่อนแล้วก็มาปลดตรงกลางนี่นะครับ จุดนู้นนะครับ ก็ปลดท้ายตรงนู้นนะครับ แล้วก็ ชักออกรูนี้นะครับ ถึงสภาพนะครับผมเท่าที่ ถอดออกมาดูคร่าวๆนะครับสภาพ จะเห็นได้ว่าตรงกลางนะครับ ตรงกลางนี้แห้งนะครับ ไม่มีจระบีอยู่เลยนะ ส่วน ตัวยางครอบ กันน้ำนี่ก็ หลุดออกมานะ มันเลยจะแห้ง ส่วนตัวนี้ก็ ตรงที่จุดที่มอเตอร์ปัดน้ำฝนเองก็แห้งเหมือนกันนะครับ เหลือจุดนี้จุดเดียว จุดนี้คงจะแห้งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ต้องงัดออกนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมลองไปหา ไขควงมางัดออกลองดู แห้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นแหวนยางนะเพิ่งจะเห็นว่าตัวนี้คือแหวนยางนะครับ เป็นบูท พลาสติกนะครับ แต่จะเป็นเกรดไหนนั่นก็ไม่ทราบนะครับ แต่แห้งนะครับ เบื้องต้นก็ จะต้องทำการอัดจระบีก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้หมุนด้วยมือจะฝืดๆนะครับ ตัวนี้ จุดนี้ มีตรงกลาง ที่หมุนง่ายหน่อยนะครับ อันนี้จะหมุนง่ายหน่อย หมุนด้วยมือก็จะรู้สึกว่าจะหมุนง่ายหน่อยนะครับ วิธีการถอดนี่ผมก็ยัง ไม่แน่ใจนะว่าถอดยังไง อาจจะต้องงัดดูก่อนนะครับ เพื่อจะอัดจระบีตรงนี้นะครับ หรืออาจจะต้องเปลี่ยนทั้งชุดหรือไม่นะไม่แน่ใจนะครับ แต่ต้องลองทำดูก่อน นะครับ จุดนี้นะครับผมจุดหมุนของตัว การปัดน้ำฝนนะครับ ก็แห้งเหมือนกันนะครับผม แห้ง เหมือนกันเลยนะครับผม จะสังเกตได้ว่ามันแห้งนะครับจระบีแห้งหมดแล้ว อาจจะต้องล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับผม เป็นบูททองเหลืองนะครับ ตัวนี้ จะต้องล้างทำความสะอาดหน่อยแล้วก็ใส่จระบีนะครับ ตอนนี้ทีแรกก็พยายามพิจารณาอยู่ตั้งนานนะว่าออกยังไงนะครับผม พยายามจะงัดตัวนี้ออกนะ แหวนล็อกนั้นไม่ใช่นะครับ มันจะมี เจ้าตัวนี้นะครับผม ตัว แหวนล็อกตัวเล็กนะครับ นี่ครับแหวนล็อกตัวเล็กนะ ดูดีๆนะครับแหวนล็อกตัวเล็กตรง มันจะล็อกอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ จะล็อกอยู่ตรงจุดนี้ก่อนนะ นี่นะครับ จะล็อกอยู่ตรงร่องนี้นะครับเราต้องงัดออกก่อนนะครับ นี่ครับปากมันจะอ้าได้นะครับเราต้องงัดตรงปากนี่นะออกก่อน มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ ปลด แหวนล็อกออกแล้วนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ แห้งสนิท เราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะ แล้วก็อัดจระบีนะครับ ครับหลังจากที่อัดจระบีตามจุดหมุนหมดแล้วนะครับ ก็จะ มาประกอบนะครับผม ส่วน ยางปัดน้ำฝนนะครับไม่ได้แข็งนะครับอันนี้ ก็ ชี้แจงไว้ก่อนนะครับบางทีอาจจะเข้าใจว่าเป็นยางปัดน้ำฝนมันแข็งกระด้างอันนี้ไม่ใช่นะครับนี่เป็นยางปัดน้ำฝนของรถอีกคันหนึ่งครับ ของรถ Honda นะครับ ที่เอามาใส่นะครับ คืออันนั้น มันเป็นที่เปลี่ยนออกจากHonda อีกคันหนึ่งของผมเพราะว่า อันนั้นมันเปลี่ยนตามกำหนดระยะเวลาของศูนย์นะครับ มันก็เลยก็คือมันยังไม่ได้เสื่อมสภาพไม่ได้เสียอะไรนะครับ จะเอามาใช้กับคันนี้นะครับ ก็เป็นมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับผมอาการนี้อาการที่หมุนแล้วติดหมุนแล้วติดนะครับไม่ค่อยมีแรงนะครับ มาพูดถึงการประกอบกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็จะ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับผมตัวก้านชักใส่เข้าไปใส่ไปทางนี้นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบใส่ให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง มาลองกันอีกที สมมติว่าฝนตกหน้ากระจกเปียกแล้วนะครับ ดีกว่าเดิมหน่อยนะครับ ตอนกระจกแห้งๆก็อาจจะ ฝืดหน่อยนึงนะครับ ในอนาคตยังไงก็อาจจะต้องเปลี่ยนมอเตอร์ปัดน้ำฝนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้ดีขึ้นนะครับ